ค่ะ
ถึงน้องจะอั้นสี่วันห้าวันเขาก็นั่งถ่ายเองได้ ไม่ได้เวอร์เลยอะถ้าถ้าใครไม่เจอเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอตัวนี้ไม่ได้ทำให้น้องต้องถ่ายทุกวัน
ค่ะ
แต่ทำให้น้องกล้าขับถ่ายเวลาที่เขาไม่ได้ถ่ายหลายๆวัน
โอ้ เยี่ยม
สิบวัน
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่อ๋อยนะคะคุณแม่อ๋อยคือคุณแม่ของน้องอินทัศน์ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องเจ็ดขวบค่ะ
ตอนนี้น้องขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขับถ่ายเองปกติจากที่น้องเคยถ่ายแบบว่าต้องนั่งเฝ้า ต้องกอด ต้องสวน
อืมอ๋อ
แต่ตอนนี้คือนั่งเองได้ ไล่แม่ไล่พ่อออก ไม่ต้องมานั่งเฝ้า
สามารถขับ
มั่นใจตัวเองขึ้น
แล้วก่อนหน้าที่คุณแม่จะมาเจอไฟเบอร์กระป๋องสีส้มอ่ะน้องมีอาการยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งขวบ น้องเขาก็จะแบบทานนมแม่ก็ถ่ายได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอหนึ่งขวบปุ๊บก็จะห่วงเล่นห่วงเดิน
ค่ะ ค่ะ
น้องก็อั้นอึโดยที่แม่ก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งประมาณสิบวัน
สิบวันไม่ถ่าย
น้องน้องไม่ถ่ายแล้วแบบก็กังวลกันก็พาไปหาหมออะไรเงี้ยก็ก็แค่หมอก็แค่ดุกลับมาว่าให้ฝึกน้องนะ
ค่ะ
ฝึกบางทีเราฝึกเขาแล้วเขาก็ไม่เชื่ออะไรแล้วก็แบบให้เขากินผักกินอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคนเป็นแม่ถ้า
ก็ใช่
ถ้าไม่เลี้ยงก็ไม่รู้ถูกไหมคะเพราะว่าหัดแล้วหัดหลายอย่างหัดทุกอย่างอะแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันอยู่ที่เด็กด้วยค่ะไม่ได้อยู่ที่เราอย่างเดียวก็กลับมาแล้วก็ทีนี้ก็ต้องหาวิธีหายาระบายแบบสำหรับเด็กตามร้านขายยาบ้างแบบเป็นอาหารเสริมที่ทำให้น้องแบบถ่ายง่ายอะไรเงี้ยแต่ก็ยังต้องสวนอยู่ดีเพราะด้วยนิสัยของน้องน้องเป็นคนที่เหมือนเขากลัวการอึไปแล้วค่ะเจ็บอะเนาะเคยเจ็บต้องสวนเพื่อกระตุ้นให้เขาทั้งๆที่ก็กินอาหารเสริมตัวอื่น
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาระบายตัวอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องสวนกันแล้วพอสักสามขวบกว่าๆก็เลยหาวิธีอื่นจนมาเจอกระป๋องส้มตัวนี้นะคะก็เลยแบบว่าลองลองสั่งมาให้น้องทานดูตั้งแต่นั้นที่ที่ทานมาน้องทานมาตลอดเลยก็คือไม่ต้องสวนแล้วแต่น้องนิสัยเป็นคนที่เหมือนเป็นเด็กที่กลัวกลัวการขับถ่ายกลัวเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
จำไม่ให้สวนด้วยโตแล้วดิ้น
อ่า
ค่ะก็เลยพอมาเจอตัวเนี้ยไม่ต้องสวนน้องเลยถึงน้องจะอั้นสี่วันห้าวันเขาก็นั่งถ่ายเองได้
ค่ะ เออแล้วคุณแม่ไปเจออินโฟไลท์ที่ไหนคะ
ใน Google
ใน Google เจอดูแม่แม่ค่ะ
หาดูใช่ค่ะก็หาดูไปเรื่อยๆค่ะจนมาเจอก็เลยลองลองดู
ค่ะ อืม
แล้วก็โอเคค่ะถือว่าโอเคมากมาก
ทานตอนครั้งแรกอะค่ะ กี่วันน้องถึงจะแบบว่าถ่ายออกมาให้แม่แบบเห็น
วันสองวันอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาเริ่มแบบปวดอึแม่แม่ปวดอึปวดขี้ปวดอึเขาจะแบบแต่ปกติเนี่ยเขาจะไม่บอกต้องคอยถามอันนี้เขายังกล้าบอกเพราะว่าเหมือนเขาก็เริ่มมั่นใจตัวเองว่าเออเขาถ่ายได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
จะชงใส่นมให้น้องกินก่อนนอน
มื้อเดียวเหรอคะ
ใช่มื้อเดียว
แล้ววันละกี่ซอง
แต่น้องทานสองซอง
อ๋อสองซองก่อน
เพราะว่าน้องเป็นเด็กที่ <laughs> อั้นเก่งถ้าหนูอั้นหนูก็จะเจ็บอีกก็เลยไม่ก็เลยยังไม่กล้าให้ลูกลดลงก็ยังสองซองอยู่
อืมตอนนี้คุณแม่รู้รู้ไหมว่าตอนเนี้ยน้องทานไปกี่กระปุกแล้ว
โอ้โห
<laughs>
ไม่รู้เลยจำไม่ได้เลยค่ะ แต่เยอะมาก
คือมันนานนะจริงๆแล้วอะค่ะ น้องทานมาทั้งหมดห้าสิบสี่กระปุก คือเยอะมากๆเลยห้าสิบสี่
จริงปะ
จริงค่ะครึ่งครึ่งร้อยกระปุกนี้
แล้วทุกวันนี้คือสั่งทีห้ากระปุกสี่กระปุกแล้วจะมีแถมหนึ่งโปรก็จะสั่งแบบเนี้ย
ใช่ใช่ น้องทานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
น่าจะสามขวบแล้ว
น่าจะสามขวบ
สามขวบมาแล้วอ่ะอยู่ในช่วงสามขวบยังไม่เต็มสี่ขวบ
ค่ะ ค่ะ จนตอนนี้ถึงอายุ
ใช่เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบโอ้
อย่างน้อยก็คือสองปีครึ่งอ่ะน่าจะน่าจะประมาณนั้น
สองปีครึ่ง
ถ้าจะบอกสามปีก็กลัวเดี๋ยวมันไม่ไม่แน่นอนค่ะ
มันคลาดเคลื่อนนะ แต่ว่าตอนนี้น้องทานมาห้าสิบสี่กระปุกแล้วคือแบบครึ่งร้อยอ่ะแม่
ก็ก็ดูน้องทานน้องทานวันละสองไอ้เบิ้ลเลยน้องเบิ้ลเลยวันละสอง
ครึ่งครึ่งร้อยที่
บางทีก็ชงเองนะพอพอไม่อยู่ปุ๊บเขาจะอยู่กับยายอะไรเงี้ยมามาหนูทำเองยายยายก็เครียดมากเครียดกันหมดเครียดทั้งบ้าน
เครียดที่ทั้งบ้านใช่ไหมคะ
เครียดทั้งบ้านแบบแต่ก็ดีกับเขาจริงๆนะตั้งแต่กินตัวนี้มาไม่เคยต้องสวนเขาเลย
โอ้โชค
แต่ตัวอื่นต้องสวน
โชคดี
แล้วก็ต่อสู้กันตลอด
ต่อสู้กันกี่คนคะเวลาจะสวน
ยายป้าพ่อจริงคือแบบน่า
โอ้ ย
เขาไม่ยอม
สงสารมากเนาะสงสารทั้งเขาสงสารทั้งเราอะแล้วเวลาสวนน้องจะเก่งเก่งมากสงสารมาก
บางบ้านบางบ้านต้องจับประมาณสามคน
จริงนี่ก็สามสี่คนเนาะสามคน
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็
เขาไม่ไม่ต้องสวนนะ
บางทีเขาถ่ายของเขาทุกวันเลยนะ
อ่ะอืมแล้วแต่
เขาเป็นบางมื้อนะบางมื้อเขาก็จะแบบเหมือนเด็กขี้เกียจขี้อย่างเงี้ย
เออ เป็นเอง
อ๋อ
เป็นเองแต่ว่าสามสิบวันก็ยังนิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
นิสัยเขาเป็นเอง
โอ้ยโชคดีจัง
แต่มาได้ตัวนี้ไง อันนี้ก็ไม่ได้อวยนะแต่พูดแบบพูดเรื่องจริงพูดเรื่องจริงค่ะเพราะว่าบาง
น่ารักค่ะ
นี่เครียดจนจะเอาไปโรงพยาบาลราชวิถีเลยนะ
เห็นหลาน
อุ้ย
จะไป
ร้องไห้เลยเห็นหลาน
สิบวันนะตัวเขาซีดแบบเวลาเขาปวดแล้วเขาไม่ถ่ายเขาเป็นลมเลยนะ
อ่าใช่อาเขาเลี้ยงไปไปงานแล้วฝากอาเขาไว้
ค่ะ
ร้องไห้
เครียดมากเลี้ยงลูก
เขาโทรไปหาพี่ชายเขาบอกว่าหลานร้องเนี่ยมันไม่ยอมอืออือไม่ออกเนี่ยสงสารหลานร้องไห้ตามหลาน
อืม
ห้าสี่ห้าสิบสี่กระปุก
ห้าสิบสี่กระปุกค่ะคุณยาย
แม่ยังบอกว่าโอ้โหดูมันสั่งสั่งให้ลูกมันกินดูสิน่ะสองพันสองพันคือเอาโปรไง
เกือบร้อย
อะไรก็ช่างเถอะขอให้
ใช่ขอให้เขาอึอ่ะ
โหน่ากลัวมากน่ากลัว
จริงถามแม่สิจริงแบบไม่ได้เวอร์เลยอ่ะถ้าถ้าใครไม่เจอเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอเขาบอกว่าเขาเลี้ยงเด็กมาไม่เคยมีเลย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
มาเจอกับหลานตัวเองมาเจอกับลูกเนี่ยแบบแต่พอกินตัวนี้ก็คือนั่งเองเนาะ
นั่งเอง
ไล่ไล่หมดจริงค่ะไม่ต้องสวนเลยกินตัวนี้ไม่เคยสวนเลย
บางทีก็นั่งทุกวันนะ
โอ้ยโชคดีจัง
บางทีจะบอกหนูปวดขี้อ่ะจะไปนั่งแต่บางทีก็จะอยู่สามวันแล้วพอไปนั่งก็ออกก็ปกติ
อืม จริงห้าวันยังมีนะ
จริงห้าวันก็ยังมีเลยเนี่ยแล้วเนี่ย
อันนี้ที่พูดเนี่ยคือคือแค่อยากจะบอกว่าสินค้าเอาเอาจริงเรื่องไม่ใช่สินค้าตัวนี้ไม่ได้ทำให้เด็กอึน้องอ่ะไม่ถ่ายทุกวันตัวนี้ไม่ได้ทำให้น้องต้องถ่ายทุกวัน
Amazing มาก ค่ะ
แต่ทำให้น้องกล้าขับถ่ายเวลาที่เขาไม่ได้ถ่ายหลายๆวัน
โอ้ โอ้เยี่ยมมากๆเลย
มันไม่แข็งอ่ะมันนิ่ง
จริง เอ่อถ้าไม่มีไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่าไม่มีประสบการณ์จริงจะพูดไม่ได้
อืม ใช่ใช่อันนี้คือพูดจากความรู้สึกล้วนๆเลยทั้งคุณยายทั้งคุณแม่
<laughs> จริงไหม ใช่โอ้พี่ช่วงที่ลูกหนูเป็นหนูจะร้องไห้ถามแม่ได้เลยแบบ
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
เออแล้วเราต้องมานั่งเลี้ยงลูกเจอลูกเป็นแบบนี้ทุกวันอะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้สบายเยอะ
สบายเลย
โอ้
ขอแค่บอกปวดเออ ถึงไม่ปวดจับนั่ง ถ้าเขาถ้าเขาอารมณ์ดีเขายอมเขาก็นั่งก็ออกนะ แต่เขาไม่ปวดนะแต่เขาบอกเขานั่งถ่ายได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาจะทำให้เขายิ่งไม่อึ สิบวันก็เป็นมาแล้วอ่ะ
สิบวันก็เคยมาแล้วใช่ไหมอันนี้คุณแม่กับคุณยายมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านที่แบบกำลังลูกท้องผูกอยู่ตอนนี้
อืม ก็คือหาตัวช่วยเถอะนะแล้วก็ปลูกส้มเนี่ยบอกเลยว่าช่วยได้จริงๆ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้อวยสินค้าหรืออะไรเลย จากประสบการณ์ของตัวเองกับครอบครัวที่เจอมา ช่วยน้องได้จริงๆตั้งแต่กระปุกแรกที่น้องทานมาตลอดเลย จากที่เคยต้องสวนกันไม่ต้องสวน
ห้าสิบสี่กระปุก
สี่วันห้าวันน้องนั่งคนเดียวได้ไม่ต้องเกาะ
ห้าสิบสี่กระปุก
ห้าสิบสี่
บอกว่าอย่าให้น้องได้เก็บของเสียไว้ในร่างกาย
อืม
แล้วการการเก็บไว้เนี่ยมันก็จะดูด วันนี้คิดแค่ว่าให้ลูกเอาของเสียออกจากร่างกายให้ได้ก็พอ
โอ้ใช่ ใช่ใช่โอ้ดีมากเลยเยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยาก